มันเป็นคติพจน์ของพวกเราแล้ว
คติที่ว่า
ต้องเกมเมอร์
เกมเมอร์ เกมแม่ง
เหมาะ
วันที่ศูนย์เฮ้ยรอบนี้เราอยู่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ว่ะ
วันที่ศูนย์
ดีหน่อย
เดี๋ยวทำไมทุ่งหญ้ามันสีแปลกๆ
เอ้ยมันเป็นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ไง
อะไรเด้อๆนะอะไรเด้อๆนะซาลามันเดอร์
ไม่รู้ ลาเวนเดอร์
เอ้ย
รอบนี้เราค่อนข้างมีประสบการณ์ขึ้นมาละ
ใช่
ใช่
หลังจากที่โดนกระทืบตาย
หลังจากตัวเชี่ยอะไรไม่รู้โผล่มา
ช่างเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแต่ขอเจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวพอ
มันแบบโอ้โห วันที่สี่แบบตัวอะไรไม่รู้โผล่มาไม่ไหวอะ
พี่ไอ้กล่องสีเขียวสามารถเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะ
อ๋อไอ้ที่มันอยู่ตรงเกวียนนั่นนะ
ใช่
เห็นละ
รูดเก็บของเก็บของเก็บของ
ยา
เก็บของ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 เก็บูของเก็บของเก็บของคนละกล่องดิมี 3 กล่องอ่ะงกไปอ่ะฮะพี่งกไปอ่ะ
ของก ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงตายกูไปเก็บ
อะไรกันนี้
แต่กูก็จะตายก่อน
โอเคพี่ผมคราฟขวานอย่างรวดเร็ว
เออโต๊ะมีโต๊ะไหมกูอยากได้โต๊ะ
ดีมาก
นี่ไงโต๊ะเนี่ยผมคราฟละ คราฟขวานได้อย่างรวดเร็ว
เย่ มารอบนี้กู
กูอะไร
มานะบอกเลย
เอาจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอ
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วเฮ้ย
ว่ะสบายแล้ววะ
มันต้องชุบกูเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยพอไม่ตาย
ออกเกม อะไรเนี่ย
<laughs> ชงมาอย่างนี้ก็มีอยู่ทางเดียวแหละครับพี่น้อง
ฝุ่นละอองอันนี้กูเห็นเป็นตังตลอดเลยกูวิ่งไปเก็บไม่เห็นมี
โลภมากอ่ะเราอ่ะโลภมากอ่ะแบบ my precious
กูอยากเปิดกล่องไอ้อ่ะกูจะได้แข็งแกร่งแล้วกูเปิดกล่องได้อ่ะ
พี่ก็ต้องเก็บเงินไว้พี่
เออนี่คืออะไร diamond เหรอสีน้ำเงินเนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ย
ไดมอนด์ต้องใช้กี่เหรียญนะพี่ลองนับดูแล้วพี่ก็ต้องเก็บ
ไม่ใช่ diamond มันคืออะไรนะ วิสมิสวิก
mystic เหรอ
อ่า คืออะไร
mystic ของเฉพาะทางที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะพี่ เขาเรียกว่า mystic
หรอ
ใช่
ของแร่
มันมีแค่ก้อนเดียวเลยนะแต่มันใช้อะไรไม่รู้ขุดอะมันขุดปกติไม่ได้
ใช่ ฮะเดี๋ยวที่พี่เห็นมันคือมันเป็นก้อนหินสีฟ้าเหรอ
นี่คืออะไร เออ
ไหน
จะบอกว่าตาที่แล้วผมเจอเป็น10ก้อนเลย
มิทริลแร่มิทริลอะไร
อ่า
อ๋อแร่ mithril ไม่ใช่ mystic โทษทีผมเข้าใจภาษาพี่เป็นยากไปนิดนึงว่ะ
ไม่เข้าใจสำเนียง accent การออก เนี่ยแหละคนแบบไม่เข้าถึงศาสตร์
เอ้ยศาสตร์แห่งการ
จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
ศาสตร์แห่งสำเนียงฟิลิปปินส์มันเนี่ย Hello สาว everyone
เอาละ
ติงมาร์คติง
รอบนี้เราไม่เจอพวกมันเลยนะ
พี่วันแรกวันแรกวันแรกอะพี่วันแรก
เอออันนี้กู ผิดโหมดปะเนี่ย
เฮ้ยพี่กดโหมดอะไรมา
โอ้ แล้วต้องเกมเมอร์เท่านั้นนะ โหมดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้คืนเนี้ย
ปล่อยเราอิสระกันไป
เอาแล้วไง
เนี่ยดึกแล้วเนี่ยมันยังไม่มาเลย
เอา ละเริ่มบ่นละ
แต่ถ้าเราเกิดขึ้นมานะมันจะเอาไม่อยู่อะเราแบบเกิดจุติอะไรเงี้ย
จุติเลยเอาแล้วมันมานู่นแล้วมันมานู่นแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย ไหน
เอามันมานี่แล้ว 2ตัว
โอ้ยเออมาว่ะ
ชิบหายกูจะขุดแร่
ทีเล็ก
เอาดิ
ไอพวกทีเล็ก ช่วยกูตีวัวหน่อย
เอาดิ
แป๊บหนึ่งพี่
ไอ้
ชิคเล็กเจอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอพวกทีเล็กพวกนี้แหละ
เล็ก
วันนี้เนี่ยกูบอกวันนี้เป็นวันของกูไม่ใช่วันของพวกมึง
เอา เอา
เก็บตังค์ด้วยมอน
โอ้โหแล้วบอสมาเกิดตรงผม
ก่อนที่กูจะเก็บ
เออ
บอสอะไรวะ
บอสกอบลินเนี่ยมาเกิดตรงผม
เดี๋ยวไป
ไหน
โอ้จะตาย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 
แล้วมึงอยู่ไหน ช่วยไดมอน
ไปหาเทมก่อน
ไงเห็นละ
เอ๊ะ ช่วยด้วยค่ะ
อ่อนแอก็วิ่งไป
ช่วยด้วยค่ะ
ไหนไหน
โอ้โห
<laughs> อ่อนแอก็วิ่งไหมล่ะฮะอ่อนแอก็วิ่งดีอ่อนแอก็วิ่งดี
ไอ้เหี้ย
หาที่ก่อนหาที่รับมือก่อน
อ๋ออ๋อ อู้
เออ
อู้
อ่อนแอก็วิ่งดีอ่อนแอก็วิ่งดีเป็นไงล่ะ
อู้
มาดิครับ
อู้ อู้
ได้จุด
วิ่งออกไหมล่ะครับน้องๆวิ่งออกไหมล่ะครับน้องๆจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่กินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊นอมไปก่อน
ได้จุด ได้จุด อืม เออ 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 เออ
วันที่หนึ่งนี่ easy ว่ะ
เอ้ย
ผ่านไปได้โดดจี้กูจะตาย
เอ้ย มันเป็น
GG easy แบบเจ็บปวดอ่ะ
อ่อนๆน่ะ
<laughs> แม่งเอ้ย
เอ๊ะ
เจ็บปวด
เอ๊ะ
เจ็บปวดสัตว์หมาเลย
เอ๊ะ อู้ เอีย เออนี่แน่แบบ double
<laughs> แบบแล้วแบบมีถอนในใจอะ <sighs> double
พักเหนื่อย
กูเก็บตังค์ 30กว่าบาทไว้เปิดกล่อง
เออ
diamond กล่องสีฟ้า
ผมจะเก็บตังค์ไว้ทำไมรู้ไหม
เอาว่ะ
อืม
ไว้ชุบพวกเองเนี่ย
โอ้ยเขาแข็งแกร่งแล้วประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้อะ
<laughs> เรียนรู้ว่า
โชคโชว์แล้ว
<laughs> รู้ไหม
<laughs> ทบทวนสิ
เดี๋ยวอย่าไปสู้กับมันไอ้ตัวใหญ่น่ะ เนี่ยประสบการณ์ที่พี่ได้มา
เหี้ยตูดวัวแม่งโคตรแน่น
เอ้ยพี่อะไรนะฮะเมื่อกี้อะไรนะ
ตูดวัวเนี่ย
ไอ้เวรไม่เอานะ
พี่ไม่
นี่
เอาหนาไม่เอาหนาพี่
นี่โอ้โหกล่องทอง200เลยเหรอแล้วกล่องฟ้ามันจะเท่าไหร่วะ80
เฮ้ยพี่
บาทโอเค
กล่องฟ้ามันไม่เท่ากล่องทองกล่องทองนี่โหดกว่า
ถูก งั้นทองก็มีค่ามากกว่าใช่ไหม
ใช่พี่
ไอ้รอดนี้มันน่าตายยังไงวะ
iron เป็นสีดำพี่ดำแบบดำเมี่ยมเลย
อืม
ไม่ใช่โคหรอวะ
อ๋
มัน
อโคเป็นสีดำกว่าแต่ว่า iron มันจะเป็นสีดำเทาๆอ่ะพี่ คือดูแล้วรู้เลยว่าเป็น
หรอ
iron แน่ๆอย่างนั้นเลย
เออขุดมาเผาหน่อยช่วยกันเผาหน่อย
ทำที่เผาอีกอันหนึ่งก็ได้หรอ
พี่
เผื่อ
แล้วรู้ป่ะว่าไอของเกมเนี่ยหนึ่ง stack มันเท่ากับเท่าไหร่
เท่าไหร่
69
69 เลยนะ
ทำไมวะ ทำไมต้องหกเก้า
โคตรเด็กเหี้ยเลยฮะอะไรพี่
กล่องดำเปิดได้โอ้ยกูได้อะไรไม่รู้
เฮ้ยเราคราฟเงินได้เว้ย
ใช่พี่เรา craft เงินได้แค่เราต้องมีแร่ทองไว้พี่พี่เห็นแร่ทองเหลืองๆตรงนั้นปะนั่นแหละใช่เลย
นี่คืออะไรวะ แร่สีเขียวนี่คืออะไรวะ
แร่สีเขียวมรกตป่ะพี่
อะดามแมเทียม เว้ย
ฮะ adamantium เหรอ
แค่ชื่อก็แบบไอ้เหี้ยบูบลีนมาแล้วอ่ะ
เกิน <laughs> ผมนี่กรงเล็บจะงอกแล้วเนี่ย
นี่หาเราไม่เต็มได้ยังไง
พี่เบนพี่ม่อน ใครก็ได้ใครมาหาผมได้ก่อนนะ
ว่าไงว่าไง
ไปก่อนเลยกูให้มึงเลย <laughs> กูลากมาละ
โอ้ยตีแรงมากพี่ดาบตีแรงโคตร
รอโอ๊ย
สบายแล้วว่ะ
โอ๊ยตีแรงเหมือนกันมอนน่ะตีแรง
เฮ้ยไม่ให้พวกกูชนหน่อยเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
วะ เวงเวงเวงกูเวง
ด้วย
มาดิอุ้ยเฮ้ยเกมมัน
นี่แน่
ฟาด
ง่ายไปเลยว่ะเบน
ฟาด
นี่แน่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะ
ไหน ทำดาบให้กูอันนี้
แป๊บหนึ่งพี่ของไม่พอว่ะ
เอาดิ
กูอยากได้
ของไม่พอ
มา เดี๋ยวเบน
เข้าใจไหมว่าของไม่พอ
เราขอทำธุรกิจตรงนี้อุ้ย
เออ โอ้ยโอ้ยหมาหมาหมา
ขอธุรกิจก่อน
นี่แน่
ทำธุรกิจก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยยี่หมาหมาหมา
เฮ้ยกูเองกูเองกูเองนี่นี่ นี่นี่
ไม่ตาย ได้สับได้หางหมาไม่ใช่หางหมา ขนหมา นี่เนี่ยวัน
อุ้ย ปลาเก่งเลย
เรารอดมาเดย์ที่2ได้อย่างชิวๆอ่ะพี่
ปลา เฮ้ย
ชิวๆไอ้สัตว์ดูเลือดกูก่อน
<laughs>
<laughs> ชิวมากเหลือ 9เนี่ย
ผมว่าวันเนี้ยผมจะต้องไปหาเหล็กมาเพิ่มไม่ใช่หาเหล็กอะหาถ่านมาเพิ่มใครมีถ่านไหม
เบนเอาดาบปะ
เอาครับ
ไปไปไป
เอ้ย
เฮ้ย อัศวินอย่างกูต้องมาแหละ ค่ำคืนนี้มีดวงดาว
เจอจ้า
เจิด
ขาบท้องฟ้ายังดูสดใส
เอื้อ แน่นอนไอ้ กูทำหมวกนะ มีดาบยัง
มีอะไรมีอะไร
ไม่ทำหมวกทำโอเคมา
สุดส่วนขอบฟ้ากว้างไกล
นี
เสพ่สิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเองใช่พี่มันตีแรงขึ้นแต่ละวันอะ
อุ้ยมันตีแรงขึ้นจริงว่ะ หมายถึงดาบนะดาบเรา
ผมก็หมายถึงดาบ
เฮ้ยโกเลมเกิดว่ะกูอยากจะซัดกับมันสั่งดูไอ้
อยากจะซัดใส่มันเลยอ่ะพี่จัดไปดิ
มันแรกมึงทำกับกู
วง
ไม่เข้า
เออ
วง
เลยไอ้เหี้ย10เอง10เอง เราอาจจะได้ของดี
ใช่พี่หนีไปพี่หนีไปพี่หนีไปผมโอ้
โอ้โห
ผมลองเอื้อแต่ผมไม่ตายหรอกฮ่าเก็บของ
พวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
<laughs>
ไม่ตาย
พวกมึงอยู่ไหนกันเพื่อน <laughs>
อืม อืม
อย่าเพิ่งตายกันหมด อาณาจักรเราจะยังไม่ล่มสลาย
กูหามึงไม่เจอ
อืม
อยู่ที่บ้านอ่ะ แล้วบ้านอยู่ไหน <laughs> กูก็ไม่รู้ เต็มมันเยอะเกินไอ้เหี้ยกูเรียนแม่งเต็มเลย
ไม่ต้องห่วงพี่ผมจัดการเอง
พวกเนี่ยมันเดินมาหากูโคตรไกลเลย
พี่ไปช่วย พี่
ไกลเลย
ม่อนเลย
มึงไป
ผมจัดการเอง
ไปช่วยมัน เดี๋ยวกูมาช่วยมึงต่อนะ
ภารกิจของพี่น่ะมัน อ้อ
กูว่าอะไร
พูดเป็นลางไอ้เหี้ยพูดเป็นลาง
ไม่น่าพูดแล้วปักธงตายเลยเวยเลย
มึงไปหาวัวแล้วก็กินวัวก่อนได้เหรอ
มันกำลังทุบของของเราอย่างสะใจ
โอ้ยไอ้ซอส กูถ้ากูชุบไง
พี่ช่วยผมได้มันไม่เห็นหรอกเชื่อผมดิ
เดี๋ยวเอาไอ้ลูกกระจอกอ่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้จะตายจะตายจะตายวิ่งหนีเถอะพี่วิ่ง <laughs> ของกระจุย
เล่น โอ้ย
โอ
มาดิ้ มามาดิมาดิ
อาณาจักรของเราจะล่มสลายแล้วเหรอวะ
มาดิโอ้ย
โอ้ยไม่ไม่
อาณาจักรของเรา
ไม่พี่ผมยังอยากเล่นต่อ
อยู่ที่เรารุ่งเรือง
พี่ผมยังอยากเล่นต่อ
เออเออจัดให้จัดให้
มันต้องมีชีวิตรอดต่อไป
พี่ผมยังอยากเล่นต่อ พี่รู้เปล่าไอ้รูปทีโพสอะถ้าพี่เอาเงินไปใส่ในนั้นอะ มันจะให้เกิดขึ้นได้เองเลยนะเพื่อนอะ
พี่ไม่มีเลยพี่ไม่มีสักบาท
เออมา ไปที่
พี่ลอง หาตามพื้น
ตัวกูมีตังค์ตัวกูมีตังค์เยอะ
โอ้โหแล้วตังมันกระเด็นไปไหนก่อน
เก็บไปก่อนนะ
นั่นไงตั
ใช้ร่วมกัน
งอยู่ข้างไม้อะพี่ตังอยู่ข้างไม้อะ โอเค
ชุบไงฮะ
ไป
วู้ไปแล้วเก็บดาบชุบ
ไปพี่
เก็บของเก็บของเขาจะเก็บได้
ชุบกูด้วยชุบกูด้วย
โกเลมแม่งตัวปัญหาเลยว่ะ
ตัวเลยมันถึกแล้วมันก็ตีแรงด้วย พอเราวิ่งไป
วางให้มัน
พอเราวิ่งไป
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยตรงนี้มีโกเลม
อ่า อ่า กูเกลียดอย่างเดียวมันไม่ตีมันโยนอ่ะไอ้เหี้ย
แปลว่าระยะใกล้มันเสียเปรียบพี่ระยะใกล้มันเสียเปรียบ
แม่งโคตรดีเลย ตายไอ้สัตว์โอเค
โอ้ย
อาณาจักรเรายัง ไม่ล่มสลายเว้ย
เรายังอยู่ โอ้
แต่ของหายหมดเลย
ไม่เป็นไรพี่เราสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้เว้ย แล้วเราควรจะรีบสร้างเดี๋ยวนี้เลย
แง
<laughs> ผมว่าคืนนี้มันน่าจะหนักหน่วง
แงของหายหมดเลย กูว่าวัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะเนื้อวัว
อาหารน่ะเราไม่ค่อยมีเลยพี่
เป็นไทยกัน เอาโกใส่ไว้เลยเดี๋ยวกูไปล่าเนื้อวัว
เฮ้ยจะมืดอีกแล้วเหรอ
ไอชี้ ใช่มันจะไม่อีกแล้ว
ผมว่าเราต้องทำอย่างนี้แล้ววะ
อุ๊ย unlock apple pie พายแอปเปิล
ทำอย่างเงี้ยพี่ ล้อมรั้วแม่ง
มันจัดการได้เหรอวะ กูว่าโอ้
โอ้
อะไรอะไร
ปิ๊ก
มาอีกแล้วเหรอ
มา ฉันจะสู้กับแกเองไอ้บิ๊กชัก
เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดดระวัง
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
ไม่เท่าไรนี่นะ นี่แน่
มา
นี่แน่
ไม่เท่าไหร่
นี่แน่
รวมมัน
มาถึงตีมันอะเข้าไม่เท่าไหร่เอง
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เออ
นี่แน่
เดี๋ยวกูล่อเองเดี๋ยวกูล่อให้
นี่แน่ นี่แน่
เอาเลย
วิ่งหนี
เอาเลย
โอ้โห
โอ้ย ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกอบบินตีกูแตกอ่ะ
ได้อยู่
มันไปหาใครไม่รู้มันไปหาใครไม่รู้มันไปหาใครไม่รู้
หากู
ใครตายเทมตายเหรอกูช่วย
ผมตายพี่
โอ้ย
อ๋อโอ้โหแม่งโคตรแรง จริงพี่แม่งโคตรแรงเลย
โอ้โห
โอ้โห
แม่งฆ่าล้างอารยธรรมเราอีกแล้ว
แม่ง
ตัวนี้
บอสเกิดในวันที่4ว่ะไอ้เหี้ย
อาณาจักรล่มสลาย
โอ้อะไรวะผมยังอยากเล่นต่ออยู่เลย